สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ กลับมาเจอกันกับงานรีวิวเสื้อทีมนะคะสำหรับวันนี้เป็นเสื้อฟุตบอลนั่นเองค่ะ ลายเสื้อเท่มากนะคะ เป็นเสื้อลายใหม่อีกแล้วนะคะ ย้ำเหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่อยากได้ไอเดียการทำเสื้อทีมนะคะ ทุกแบบเลย แขนสั้นแขนยาวคอกลมคอปกนะคะ มีหมดเลย สามารถเข้ามาดูได้นะคะ ไอเดียงานเสื้อกีฬานะคะ ที่สนามสุด สนามศุภ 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 ดอท คอม นะคะ ลองเข้ามาดูค่ะ มี สองร้อย กว่าลายนะคะ รวมไปถึงลายนี้นะคะ เป็นลายใหม่ล่าสุดของทางร้านค่ะ มาจากทีมงานของ Friendly เอฟ ซี นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูลายเสื้อกันใกล้ๆนะคะ ว่ากราฟิกสวยขนาดไหนค่ะ มาดูที่งานเสื้อกันนะคะสำหรับวันนี้เป็นงานเสื้อคอวีค่ะ เล่นกันลวดลายนะคะ ตั้งแต่คอเสื้อเลย คอเสื้อเป็นสีดำนะคะ เล่นลายด้วยสีส้มทองนะคะ ออกเหลืองๆนิดนึงนะคะ สีสวยมากนะคะ แล้วก็มาดูที่ตัวเสื้อนะคะ ที่ให้เห็นตอนนี้เหลืองเขียวน้ำเงิน ชมพูนะคะ แล้วก็น้ำเงินแดงข้างล่างสุดจะเป็นสีส้มนะคะ แต่อันนี้เราพับเอาไว้ก็เลยยังมองไม่เห็นแต่จริงๆข้างล่างสุดมีสีส้มด้วย ลายที่เห็นทั้งหมดนะคะ เป็นลายดอทจะเป็นลายริ้วๆเหมือนลายเวฟนะคะ ลายคลื่นนะคะ ด้านหน้านะคะจะมีโลโก้ทีมค่ะ Friendly เอฟ ซี นะคะ อันนี้ใส่มาจัดเต็มเห็นชัดแน่นอนค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเหมือนรูปหัวสิงโต แล้วก็จะมีเบอร์นะคะ เบอร์ของเจ้าของเสื้อค่ะ อยู่ที่ตรงกลางตรงกลางเลย อันนี้ก็เด่นมากนะคะ แล้วก็จะมีสปอนเซอร์นะคะ สปอนเซอร์ เป็น <laughs> เป็น เอ่อ สายดื่มนิดนึงนะคะ สำหรับใครที่ชอบลายเสื้อแบบนี้นะคะ สั่งได้เลย หรืออยากเปลี่ยนสีพื้นข้างใน สีพื้นข้างในเนี่ย เขาจะออกเป็นสี เหมือนสีกรมนะคะ สีน้ำเงินเข้มออกเป็นสีกรมนะคะ ก็สวยมาก เท่มากนะคะ เห็นลูกค้าที่มาที่ร้านเห็นแล้วชอบเลย บอกว่าพี่ลายเสื้อสวยมากครับ ก็ขอบคุณทีมงาน Friendly เอฟ ซี นะคะ ที่สั่งงานเสื้อเข้ามานะคะ ทำให้ทางร้านนะคะ ได้ ได้ทำแบบหลายๆแบบค่ะ รวมไปถึงแขนเสื้อนะคะ ให้ดูบริเวณแขนเสื้อ แขนเสื้อทั้งสองข้างนะคะ จะมีเขาเรียกว่าเล่นขอบขอบเสื้อแล้วกันนะคะ ขอบเสื้อเล่นด้วยสีเดียวกับสีที่คอเสื้อนะคะ เป็นส้มทองนั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านข้างตัวเสื้อสันด้านข้างนะคะ ตรงนี้นี่นี่ด้านข้างลำตัวตรงนี้นะคะ ก็เป็นสีเดียวกันเช่นกันกับแขนเสื้อนะคะ ก็เด่นเลยค่ะ ลายเสื้อไม่ซ้ำใครแน่นอนนะคะ เพราะว่าเรามีแบบให้ลูกค้าเลือกเยอะมากๆเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ใส่ชื่อทีมค่ะ ทีมงาน Friendly นั่นเองนะคะ ก็เด่นเลยค่ะ สีแดงเห็นชัดแน่นอนนะคะ แล้วก็เบอร์เจ้าของเสื้อค่ะ อันนี้เป็นเบอร์ เก้าสิบสาม นะคะ และด้านล่าง ด้านล่างสุดนะคะ ก็จะเป็นชื่อเจ้าของเสื้อค่ะ ชื่อว่าคุณวสินนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ลายเสื้อทั้งด้านหน้าและด้านหลังเหมือนกันเลย เป็นลายริ้วเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดู ลายริ้วโทนเดียวกัน มิติเดียวกัน สีเดียวกัน รวมไปถึงงานเย็บนะคะ ก็ใส่สบายแน่นอนแล้วก็เนื้อผ้าค่ะ ที่เด่นจริงๆก็คือลายกราฟิกลูกค้าที่ได้ไป เห็นใน pattern เป็นยังไงนะคะ งานจริงสวยแบบนั้นเลยค่ะ อันนี้ที่เข้ามาให้ดูใกล้ๆนะคะ เพื่อที่ลูกค้าจะได้เห็นว่างานจริงนะคะ คมแล้วก็ชัดมาก ลาย dot ลายโลโก้ทุกอย่างนะคะ สวยหมดเลยสำหรับใครที่ชอบแบบนี้ลองลองลองสั่งก็ได้นะคะ อาจจะเปลี่ยนสีจากสีกลมสีดำที่เป็นสีพื้นเสื้อนะคะ เป็นสีอื่นก็ได้สามารถสั่งได้หมดเลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทีมงาน Friendly เอฟ ซี นะคะ ไปก่อนนะคะ เตรียมตัวจัดส่งให้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ